สวัสดีครับ เปิดศักราชปี สองพันยี่สิบหก มานี่ มีข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ ข่าวการจับกุมประธานาธิบดีที่เวเนซุเอลา
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนเลยว่า ปีนี้คงจะเป็นอีกปีที่เอ่อเต็มไปด้วยความผันผวนแน่ ๆ
ทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ ภัยพิบัติมาหมดเลยค่ะ
แต่สำหรับวันนี้เราจะขยับมาดูสถานการณ์ที่ใกล้บ้านเรามากๆ แล้วก็ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องที่เมียนมาครับ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันจากบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่ง ชื่อว่า Myanmar สองพันยี่สิบหก Forecasting a Nation's Crisis and Legitimacy Struggle เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะมาสกัดแก่นสำคัญออกมา เพื่อทำความเข้าใจว่าภาพรวมของเมียนมาในปีนี้ ทั้งเรื่องการเมือง ความขัดแย้ง เศรษฐกิจ หรือว่าสายตาจากนานาชาติเนี่ย มันกำลังจะเดินไปทางไหนกันแน่
ใช่เลยค่ะ แล้วมีประเด็นหนึ่งที่บทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นเป็นหัวใจหลักเลย ซึ่งดิฉันว่ามันเปลี่ยนมุมมองของเราไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลทหารเมียนมาเขาไม่ได้กำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด หรือ survival เหมือนช่วงปีแรก ๆ หลังรัฐประหารอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้ยกระดับไปสู่การต่อสู้เพื่อความชอบธรรม หรือ fight for legitimacy ซึ่งการต่อสู้เพื่อการยอมรับนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นเหมือนเลนส์ให้เราใช้มองแล้วก็ทำความเข้าใจทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในเมียนมาตลอดทั้งปีนี้
โอ้โห แค่เปลี่ยน keyword จาก survival เป็น legitimacy นี่ความหมายมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เปลี่ยนไปมากค่ะ
มันไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดไปวันๆแล้ว แต่เป็นการวางหมากเพื่ออนาคต เพื่อให้ตัวเองได้รับการยอมรับในระยะยาว งั้นเรามาเริ่มแกะจากหมากตัวแรกที่เพิ่งเดินไปกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือการเลือกตั้งที่เพิ่งเกิดขึ้น
ค่ะ
ผลก็อย่างที่หลายคนคาดไว้ คือพรรคที่กองทัพหนุนหลังชนะ และก็น่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ในเดือนมีนาคมนี้คำถามคือในเมื่อผลมันดูจะถูกล็อกไว้แล้วเนี่ย การเลือกตั้งครั้งนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ครับ มันเหมือนการแสดงละครฉากใหญ่ให้ใครดูหรือเปล่า
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ เพราะมันคือละครฉากใหญ่จริง ๆ ทั้งการเลือกตั้ง หรือแม้กระทั่งการอภัยโทษนักโทษหลายพันคนในช่วงวันประกาศอิสรภาพที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การสร้างความชอบธรรมที่ว่านั่นแหละค่ะ
อ๋อ
มันคือการสร้างเปลือกของกระบวนการประชาธิปไตยขึ้นมา เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการกลับเข้าสู่เวทีโลก เป้าหมายที่ใหญ่แล้วก็ชัดเจนที่สุดข้อหนึ่งเลยก็คือ การทวงคืนที่นั่งในองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น
ที่ตอนนี้ยังเป็นของฝ่ายต่อต้านอยู่
ใช่ค่ะ ที่นั่งนั้นยังเป็นของฝ่ายค้านอยู่
หมายความว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อคนในประเทศ แต่จัดขึ้นเพื่อส่งออกภาพลักษณ์ไปให้ต่างชาติยอมรับอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และเราก็เห็นผลของมันแทบจะทันทีเลยจากท่าทีของจีน
ครับ จีนว่ายังไงบ้าง
จีนออกมาแสดงความเห็นเชิงบวกต่อการเลือกตั้ง แล้วก็บอกว่าคาดหวังจะเห็นเสถียรภาพและการปรองดอง
อืม
ซึ่งนี่เป็นโค้ดลับทางการทูตที่แปลได้ว่า จีนพร้อมแล้วที่จะกลับมาเดินหน้าโครงการ Belt and Road Initiative อย่างเต็มตัวอีกครั้ง
Belt and Road Initiative หรือโครงการเส้นทางสายไหมใหม่ อันนี้คือแผนลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของจีนใช่ไหมครับ ที่จะเชื่อมเอเชียกับยุโรป
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเมียนมาเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากสำหรับโครงการนี้ การที่จีนส่งสัญญาณแบบนี้ ก็เข้ากับเป็นการให้ความชอบธรรมกับการเลือกตั้งครั้งนี้ไปโดยปริยาย
ครับผม
แล้วมันก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้รัฐบาลทหารเมียนมาในการไปเจรจากับประเทศอื่น ๆ ต่อไป
แต่ในขณะที่พยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสู่ภายนอก ข้างในบ้านตัวเองก็ดูเหมือนจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ ในบทวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของพลเอกอาวุโส มินอองหลายเองด้วยซ้ำว่ามีเสียงเรียกร้องจากภายในกองทัพให้เขาลงจากตำแหน่ง
อืม
นี่หมายความว่าแม้แต่ในกลุ่มผู้มีอำนาจเองก็ไม่ได้เป็นเอกภาพอย่างที่เราคิดเหรอครับ
นั่นเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและน่าจับตามากค่ะ แม้จะยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะขึ้นมาแทน หรือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ หรือเปล่า แต่มันสะท้อนให้เห็นรอยร้าวและความตึงเครียดภายในกลุ่มอำนาจนำเอง
อ๋อ
ซึ่งการต่อสู้เพื่อความชอบธรรมนี้ อาจไม่ได้มีแค่ในสนามเลือกตั้ง แต่ยังมีการต่อสู้กันหลังฉากภายในกองทัพด้วย ซึ่งนี่เป็นอีกตัวแปรสำคัญที่อาจจะพลิกเกมได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
แสดงว่าเบื้องหน้าก็พยายามสร้างภาพลักษณ์ทางการเมือง แต่เบื้องหลัง สมรภูมิรบจริง ๆ ก็ยังเดือดอยู่เลยสินะครับ
ใช่ค่ะ
การพยายามสร้างความชอบธรรมในปีสบีดอ มันดูสวนทางกับความเป็นจริงในพื้นที่อื่น ๆ ของประเทศอย่างสิ้นเชิงเลย ในแหล่งข้อมูลของเราก็พูดถึงการรวมตัวของฝ่ายต่อต้านที่ดูจะแข็งแกร่งขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ สถานการณ์มันย้อนแย้งแบบนั้นเลย ในขณะที่รัฐบาลทหารพยายามจัดฉากประชาธิปไตย อีกด้านหนึ่งกองกำลังฝ่ายต่อต้านก็กำลังยกระดับการต่อสู้ มีการรวมตัวกันเป็นพันธมิตรที่ใหญ่ขึ้นในชื่อ Spring Revolution Alliance
ครับ
ซึ่งการเป็นการผนึกกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ แล้วก็กองกำลังปกป้องประชาชนหลายกลุ่มมาก ไม่ว่าจะเป็น Karenni Nationalities Defense Force Bamar People's Liberation Army Chin Brotherhood แล้วก็อีกเยอะเลยค่ะ นี่แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ภาคพื้นดินยังคงดุเดือด แล้วฝ่ายต่อต้านก็มีการจัดระบบ มีความเป็นเอกภาพมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วในสมรภูมินี้จีนเข้ามามีบทบาทอย่างไรบ้างครับ ในเมื่อจีนดูจะสนับสนุนรัฐบาลทหารในทางการเมือง
บทบาทของจีนในมิตินี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะจีนเล่นเกมสองหน้าไปพร้อมกัน
สองหน้าเลยเหรอครับ
ค่ะ คือด้านหนึ่งก็ให้การรับรองทางการเมือง แต่อีกด้านหนึ่งก็พยายามเข้าไปเป็นผู้ไกล่เกลี่ย โดยกดดันให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งหลายกลุ่มก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน ให้หยุดยิง แล้วก็หันมาทำข้อตกลงกับกองทัพเมียนมา
อ๋อ
บทวิเคราะห์มองว่าสิ่งที่จีนอยากเห็นคือรัฐบาลที่มีลักษณะคล้ายๆ กับยุคประธานาธิบดีเต็งเส่งในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นยุคที่เมียนมาเริ่มเปิดประเทศ มีเสถียรภาพในระดับหนึ่ง แล้วโครงการของจีนก็เดินหน้าไปได้ด้วยดี
แต่การเจรจาหยุดยิงทีละกลุ่มแบบนี้ มันไม่เหมือนเป็นการใช้ยุทธศาสตร์แบ่งแยกและปกครองของกองทัพเหรอครับ มันจะนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริงได้ยังไง
นั่นเป็นคำถามที่เฉียบคมมาก และบทวิเคราะห์ก็มองไปในทิศทางนั้นเช่นกันค่ะ ว่าการหยุดยิงที่น่าจะเกิดขึ้นได้มากที่สุด จะเป็นในลักษณะของข้อตกลงทวิภาคี หรือ bilateral ceasefires
ครับ คือดีลกันเป็นราย ๆ ไป
ใช่ค่ะ เป็นการดีลกันระหว่างกองทัพกับบางกลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อลดแนวรบของตัวเองลง ไม่ใช่การสร้างกระบวนการสันติภาพที่ครอบคลุมทั้งประเทศ
อืม
สิ่งที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดคือ บทวิเคราะห์คาดการณ์ว่า จีนจะเข้ามาเป็นเจ้าภาพหลักในการเจรจาลี่หลี หลังการเลือกตั้ง ซึ่งจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจในพื้นที่ชายแดนไปอย่างสิ้นเชิง แล้วก็ทำให้ภาพความขัดแย้งยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก
เพราะมันจะกลายเป็นว่าบางกลุ่มรบ บางกลุ่มเจรจา แล้วทั้งหมดนี้มีจีนคุมเกมอยู่เบื้องหลัง
ถูกต้องค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการจัดการความขัดแย้ง เพื่อรักษาเสถียรภาพสำหรับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ มากกว่าจะสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนนะครับ
ก็มองแบบนั้นนั่นเลยค่ะ
ซึ่งมันก็นำเรามาสู่เรื่องปากท้องของประชาชนพอดี การพยายามสร้างความชอบธรรมทางการเมืองที่ว่ามาทั้งหมดนี่ มันดูสวนทางกับสภาพเศรษฐกิจเหลือเกิน
อืม
ในเมื่อท้องยังไม่อิ่ม จะไปสนใจความชอบธรรมบนเวทีโลกได้ยังไง สภาพเศรษฐกิจจริง ๆ ของเมียนมาตอนนี้มันเป็นยังไงครับ
บทวิเคราะห์ใช้คำเดียวเลยค่ะว่า เยือกเย็น หรือ bleak
เยือกเย็นเลย
คือมันมืดมนมาก การเติบโตทางเศรษฐกิจที่เคยมีแทบจะหายไปหมดแล้ว และที่น่ากังวลกว่าคือศักยภาพในอนาคตก็ถูกทำลายไปด้วย ตัวเลขจากธนาคารโลกที่ยกมาในบทวิเคราะห์ก็น่าตกใจมาก คือแค่เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ปีที่แล้ว สร้างความเสียหายสูงถึง หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์จากแผ่นดินไหวอย่างเดียวนี่มันมหาศาลมากนะครับ
มหาศาลค่ะ
นี่ยังไม่นับปัญหาสะสมอื่น ๆ อีก คือมันเหมือนวิกฤตซ้อนวิกฤตจริง
ใช่เลยค่ะ งบประมาณที่ก็น้อยอยู่แล้ว แทนที่จะได้เอาไปใช้กับการศึกษาหรือสาธารณสุข ก็ต้องถูกดึงไปใช้กับการฟื้นฟูทั้งหมด
ๆ อืม
แล้วมันก็มาเจอกับปัญหาเชิงโครงสร้างที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือภาวะสมองไหลหรือ brain drain
ครับ
คนที่มีความรู้ความสามารถก็พากันหนีออกนอกประเทศ ส่วนคนที่ยังอยู่ก็ต้องดิ้นรน หลายคนต้องกลับไปทำเกษตรกรรมที่ให้ผลผลิตต่ำ เพราะตำแหน่งงานดีๆ ในระบบมันหายไปหมดแล้ว ซ้ำเติมด้วยปัญหาพื้นฐานอย่างไฟฟ้า ที่ข้อมูลปลายปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของบริษัทในเมียนมาได้รับผลกระทบจากไฟดับ มันทำให้ภาคการผลิตแทบจะเป็นอัมพาตไปเลย
และในบทวิเคราะห์ก็มีคำหนึ่งที่ผมอ่านแล้วรู้สึกสะดุดและน่ากลัวมาก
ค่ะ
คือการที่มุมมองต่อเมียนมาเปลี่ยนจากรัฐล้มเหลว หรือ failed state ไปสู่รัฐซ้อนรัฐที่ขับเคลื่อนด้วยธุรกิจสีเทา หรือ scam state เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคำว่า scam state นี่มันน่ากลัวกว่า failed state อีกนะ
น่ากลัวกว่ามากค่ะ
คือรัฐล้มเหลวมันเหมือน รัฐบาลคุมอะไรไม่ได้ เกิดสภาวะไร้ขื่อแป แต่รัฐซ้อนรัฐนี่มันเหมือนกับว่า ตัวรัฐเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลไกอาชญากรรมพวกนี้ไปแล้วเหรอครับ
นั่นคือความน่ากลัวของมันเลยค่ะ มันคือการที่โครงสร้างของปัญหาได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่รัฐที่ควบคุมกลไกต่างๆ ไม่ได้ แต่กลายเป็นรัฐที่เศรษฐกิจใต้ดินขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรมไซเบอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก
โอ้โห
และอาจจะแทรกซึมอยู่ในกลไกของรัฐเองด้วยซ้ำ บทวิเคราะห์ยกตัวอย่างการปราบปรามที่ เค เค Park หรือพื้นที่ธุรกิจสีเทาอื่น ๆ ที่มักจะล้มเหลว เพราะถึงจะทลายไปจุดหนึ่ง โครงสร้างหลักของธุรกิจเหล่านี้ก็แค่ย้ายฐานไปที่อื่น มันไม่ได้ถูกทำลายไปจริง
มันเป็นมะเร็งที่ลามไปทั่วแล้ว
ๆ ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าเศรษฐกิจสีเทากลับเติบโตแข็งแรง ในขณะที่เศรษฐกิจที่ถูกกฎหมายกำลังจะตาย
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็เป็นวงจรอุบาทว์ เพราะมาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐ และสหราชอาณาจักรที่ออกมาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยิ่งทำให้ธนาคารระหว่างประเทศไม่กล้าทำธุรกรรมกับเมียนมา
ครับ ซึ่งมันก็ไปกระทบกับการค้าปกติ
ใช่ค่ะ ไปกระทบการค้าที่ถูกกฎหมายทำให้เศรษฐกิจในระบบยิ่งฝืดเคือง คนก็ยิ่งต้องหันไปพึ่งเศรษฐกิจนอกระบบมากขึ้นไปอีก
อืม
และนี่ทำให้ทีมวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลของเราบอกว่า ต่อไปนี้พวกเขาจะหันไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความขัดแย้ง หรือ conflict driven economy และอีกเรื่องที่ใหญ่มากคือการทำเหมืองแร่หายาก หรือ rare earth โดยเฉพาะในรัฐคชินและรัฐฉาน ซึ่งเป็นแหล่งรายได้มหาศาลที่อยู่นอกระบบและเชื่อมโยงกับกลุ่มอำนาจต่างๆ อย่างซับซ้อน
ฟังแล้วหนักใจแทนประชาชนเมียนมาจริง ๆ ครับ พอสภาพภายในมันผุพัง แล้วก็ถูกขับเคลื่อนด้วยกลไกสีเทาแบบนี้ พอหันมามองปัจจัยภายนอก ก็คงหวังพึ่งประชาคมโลกได้ยาก
อืม
ในเมื่อที่ผ่านมาเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่า การตอบสนองของอาเซียน ก็ดูจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ส่วน ยู เอ็น ก็ทำได้แค่แสดงความกังวลเหมือนเคย ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมครับ
บทวิเคราะห์ชี้ชัดเลยค่ะว่า การตอบสนองที่อ่อนแอและไม่เป็นเอกภาพจากนานาชาติเนี่ยแหละ ที่เป็นเหมือนการเปิดไฟเขียวให้รัฐบาลทหารเมียนมาสามารถเดินหน้าตามแผนการสร้างความชอบธรรมของตัวเองได้สะดวกขึ้น
ครับ
ในขณะที่สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมก็ย่ำแย่ลงไปอีก เพราะชาติตะวันตกหลายประเทศก็เริ่มตัดลดงบประมาณความช่วยเหลือลงด้วย
ในปีนี้ฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็นประธานอาเซียน ตรงนี้พอจะสร้างความแตกต่างได้บ้างไหมครับ เพราะปีที่แล้วมาเลเซียก็ดูเหมือนจะพยายามเข้ามามีบทบาทในการพูดคุยกับทุกฝ่ายอยู่พอสมควร
นั่นเป็นคำถามสำคัญที่ต้องจับตาดูเลยค่ะว่าฟิลิปปินส์จะเดินตามแนวทางของมาเลเซีย หรือจะกลับไปสู่แนวทางเดิมๆที่ไม่ต้องการแทรกแซงกิจการภายใน แต่ที่น่ากังวลกว่าอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกันยาวที่สุดอย่างไทย
อืม ประเทศไทย
ซึ่งกำลังจะมีการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่นโยบายต่อเมียนมาก็ยังไม่มีความชัดเจนเลย
ทั้งๆที่เรากำลังรับผลกระทบโดยตรงจากผู้ลี้ภัยหลายล้านคนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
แล้วท่าทีของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาล่ะครับ เขายังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่ไหม
บทวิเคราะห์มีการอ้างถึงคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ มาโก รูบิโอ นะคะ ที่ยังคงยืนยันว่าจะสนับสนุนเมียนมา แต่ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้ยุติความรุนแรง แล้วก็เปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
ครับ
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นการเดินเกมที่ยากลำบาก และต้องรักษาสมดุลอย่างมากในภูมิภาคนี้ค่ะ
คือด้านหนึ่งก็อยากจะสนับสนุนประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องคำนึงถึงเสถียรภาพ และที่สำคัญคือการคานอำนาจกับจีนที่มีอิทธิพลสูงมากในเมียนมาทำให้ท่าทีของสหรัฐอาจจะไม่ได้แข็งกร้าวอย่างที่หลายคนคาดหวัง
เข้าใจเลยครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมด ทั้งการเมืองภายในที่พยายามสร้างความชอบธรรม การสู้รบที่ยังคุกรุ่น เศรษฐกิจที่พังทลายจนกลายเป็น scam state
อืม
และท่าทีของนานาชาติที่เหมือนจะติดลม สรุปแล้วปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นปีที่เมียนมาต้องเผชิญกับความท้าทายที่ซับซ้อนและหนักหน่วงจริง ๆ ผมชอบประโยคปิดท้ายจากแหล่งข้อมูลของเรามากเลยครับ ที่บอกว่าพลเมืองเมียนมาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ หลังจากต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิดมาถึง ห้า ปี
อืม
มันจะท้อนความรู้สึกได้ดีและส่งพลังมาก
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์นี้ฉายภาพอนาคตที่ค่อนข้างเยือกเย็น แต่ในความมืดมนนั้น มันก็ทำให้เราเห็นถึงการต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของฝ่ายต่อต้าน และการดิ้นรนของทุกฝ่าย ซึ่งดิฉันคิดว่าคำถามสำคัญที่บทวิเคราะห์นี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันต่อก็คือ ท่ามกลางการต่อสู้เพื่อความชอบธรรมของรัฐบาลทหาร และการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของภาคประชาชน อะไรอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริง ที่การวิเคราะห์นี้อาจจะยังมองไม่เห็น
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
มันอาจจะเป็นรอยร้าวภายในกองทัพที่ขยายตัวจนแตกหักอย่างฉับพลัน
อืม
การเปลี่ยนแปลงท่าทีของมหาอำนาจอย่างจีนหรือสหรัฐแบบพลิกฝ่ามือ
ครับ
หรืออาจจะเป็นพลังของประชาชนที่ลุกฮือขึ้นมาในรูปแบบใหม่ที่เราคาดไม่ถึง ปัจจัยเหล่านี้คือตัวแปรที่เรายังไม่รู้คำตอบ และเป็นสิ่งที่ทำให้เรายังต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ในเมียนมาต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ